คือตัวอะไรกันนะ
อุ๊ย มองไม่เห็นแล้วนะว่าตัวอะไรเมื่อกี้เห็นขาแวบ
มันทำลายทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันทำลาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ลากเป็นหน้ากอง มันทำลายทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างพังหมด แล้วมันก็ทำลาย ทำลาย หัว ของ รถถัง มันทำลายหัวของรถถังแล้วมันก็ทำลาย รถถัง
ๆรถถังมาแล้ว ให้เห็นตัวมันได้ยัง
ยัง รถถัง มันก็มามันก็เห็น ยิงตุ้ม มันก็โดนยิงไป กระเด็น
ยังไม่เห็นตัวมันนะ ยังไม่เห็นหน้ามันใช่ปะ
เห็นได้แล้ว คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง มันสามารถขวิดรถถังที่มันลอยมันหนักมากมันก็ลอยไปคว่ำได้ มันก็ขวิดอีกขวิด คือด้วงกลายพันธุ์ ขวิด ขวิด แล้วก็ยิงหัวมัน มันเสียบเข้าไปที่หัว ตุ้ม ยิง มันทำให้รถถัง ปืน แตกปืนพังซะแล้ว มันยิงไม่ได้แล้ว มันยิงไม่ได้แล้วปืน
ต้องรถถังต้องหลบไปก่อน
หลบไปก่อนแล้วก็ยิง
จะต้องใช้
ตุ้ม ปืนกัน
ตัวช่วยอื่นละ
ปืนกันยิงตุ้ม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 ยิงไป ยิงตุ้ม ยิงตุ้ม มันจะช่วยแล้วมาหาคนสักคนที่ ช่วยได้ นี่ไง ชืบ เฮ้ยนี่มัน ชืบได้แล้ว รถถังขอไปซ่อมแซมก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้ต่อสู้ไปก่อนยิง
ไม่เป็นไรเลย โดนมั่งเปล่า มันไม่เป็นไร
โดนก็เลยเข้ามา
มันก็เลยโมโห
ควิดรถ ปิดรถ ปิดรถจน คว่ำแล้วมันแล้วรถก็ ต้องรีบหนีเสียแล้ว รีบหนีไป หนีไปให้ไกลมากที่สุด แล้วก็ วิ่ง วิ่งไป แล้วก็ยิง ไม่เป็นไรเลย ต้องใช้รถถังยิง มันหลุดไปแล้ว รถถังนี้ต้องวิ่งล่อมัน วิ่งล่อมันแล้วก็ชน ตูม เกี่ยว มันนี่ ก็ ทุบ มันก็เกาะมันก็เกาะอยู่นั่นแหละ มันเกาะแล้วมันก็แทงกระจก กระจกไม่แตกเพราะมันกระจกหนามาก มันก็เกาะอยู่นั่นแหละ รถก็ไม่เคลื่อนที่เพราะว่าจะให้มันยิง ยิงขายิงขา ไม่ได้เลย
ดัง ตุ้ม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 ปัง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  แป๊ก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 
มีมิด ตรงนี้นี่อยู่ ทางฝั่งนี้ก็ยัง มี รถถังที่ประกอบมันยังไม่พังมันก็เลยประกอบได้แล้วก็ยิงตุ้ม มันก็เลย ล้มเลย มันก็ขวิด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  ขวิดมันก็เลยโมโหแล้วก็ขวิด แล้วมันก็ มันก็อยู่นิ่งตุ้มยิง ตุ้มยิง แล้วมันก็โดนขวิดได้ร่วงเลยอ่ะ มันก็พังไปแล้ว มันขวิดอันนี้ด้วย มันขวิด
<laughs>
มันขวิดด้วย
มันโมโหนานมากเลยอะ
โอ้ย
อาละวาด
อ่า อ่าไม่มีใครจะ
มันเป็นคนโมโหร้ายเหรอ
ยังไม่มีใครจัดการมันได้
ไอ้ยไม่ใช่คนนะมันคือสัตว์ประหลาด มันคืออะไรนะมันคือตัวอะไร
มันคือสัตว์ประหลาด
มันชื่อว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ ไม่ระบุชื่อ
มันขี้โมโห
แทงแทง
มันหิวหรือเปล่า หาอะไรกิน
ไม่ มันต้องเจอกับหัวหน้ากลุ่มที่หนึ่งเจ้าส้ม ตุ๊ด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 ทหารมันเอามันเอามันไม่อยู่ ตุ๊ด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  อืม ขวิด รถลอยเลย เอามันไม่อยู่ซะแล้ว